น้ำเพชร-ฏีญาร์ภาออกมาชี้แจงแล้วนะคะ หลังถูกโยงประเด็นดราม่าที่ดาราเนี่ยขอล่องเรือฟรีค่ะ มันก็เลยกลายมาเป็นประเด็นที่สร้างการบ้านนะคะ ให้กับเหล่าขาเมาส์ขาเผือกกันอีกแล้วค่ะ เมื่อเพจ Facebook หมายจับกับบรรจงนะคะ ได้ออกมาโพสต์ภาพข้อความจากผู้ประกอบการเรือยอชต์ค่ะ ที่ออกมาบ่นว่ามีดาราเนี่ยมาขอใช้บริการฟรีๆ แลกกับการรีวิว จนผู้ประกอบการเขาเนี่ยก็งงใจนะคะ เพราะว่ารายได้ของพวกคุณเนี่ยในแต่ละงานมากกว่าเงินเดือนของแบบของคนบนเรืออีกนะคะ ทีนี้ข้อความเนี่ยได้มีการระบุว่าทำไมดาราชอบมาขอเที่ยวฟรี แล้วบอกว่าแลกกับรีวิว ทั้งๆที่รายได้ของพวกคุณในแต่ละงานเนี่ยมากกว่าเงินเดือนทั้งเดือนของคนเรืออีก คุณดาราจะรู้ไหมว่ายอดขายเรือมันไม่เหมือนยอดขายครีม เสื้อผ้า เครื่องประดับ เรือราคาเป็นแสน ครึ่งแสน ไม่ต้องรีวิวก็มีลูกค้าเด้อ เฮ้อ แทนที่จะจ่ายเงินเหมือนลูกค้าคนอื่น แล้วก็ลงรูปให้ด้วยใจที่อยากจะช่วยเหลือธุรกิจท่องเที่ยวจริงๆ นี่มันคือผลประโยชน์ ไม่ใช่จิตกุศลแล้วเอาไปสร้างภาพว่าช่วยเหลือคนที่ไม่ไม่อยากให้ตกงาน แล้วก็เจอกับคนพวกนี้ตลอดทุกซีซั่น หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวค่ะ มันเผยแพร่ออกไปใช่ไหมคุณผู้ชมงานนี้เนี่ย เหล่าบรรดาขาเมาส์ขาเผือกอะต่างพากันเดากันใหญ่เลยค่ะว่าใครกันนะที่ทำแบบนี้ คือดาราคนไหนกันแน่ ที่มาขอใช้บริการฟรีๆแลกกับการรีวิวนะคะ ซึ่งน้ำเพชร-ฏีญาร์ภาเศรษฐศิริสุวรรณค่ะ ก็ถูกพุ่งเป้าอีกคนนึงนะคะ เนื่องจากว่าเธอเองเนี่ยก็มักจะชอบไปเที่ยวที่ภูเก็ตอยู่บ่อยๆ โดยล่าสุดค่ะ เจ้าตัวก็เลยถือโอกาสนี้ค่ะ ออกมาชี้แจงให้ฟังทันทีนะคะว่าข่าวดาราขอล่องเรือฟรีที่ภูเก็ตเนี่ย มีคนโทรมาถามเพชรเยอะมากว่าใช่เพชรหรือเปล่า เพราะว่า เพชรเองเนี่ยไปภูเก็ตบ่อย ถึงจะไม่ใช่ดาราดังแต่เพชรก็ไม่เคยขอของฟรีใครค่ะ ถ้าเกิดลงโปรโมทให้ให้ลงโปรโมทให้ก็จะขอจ่ายในราคาพิเศษหรือราคาต้นทุน เพราะเข้าใจธุรกิจท่องเที่ยวด้วย อย่างอย่างการล่องเรืออย่างเงี้ยต้นทุนมันก็ต้องมีน้ำมันค่าพนักงานด้วย รวมถึงผลกระทบของการระบาดของโควิดที่ผ่านมาทำให้ธุรกิจการล่องเรือท่องเที่ยวเนี่ยซบเซามาก เพชรเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบสปินเงินเออแล้วก็เหมือนว่าช่วยเหลือคน ทีนี้เขาก็อยากจะใครที่เคยดูแลเพชรก็จะรู้ดีว่าเพชรเนี่ยเป็นคนที่ทิปหนักมากๆ แล้วในด้านของการโปรโมทธุรกิจเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการถ่ายรูปสวยๆ หรือว่าโปรโมทเรือให้คนรู้จัก อาจจะเป็น part ของดาราที่ต้องดังระดับหนึ่ง ทางธุรกิจเรือเนี่ยถึงจะคิดว่ามันคุ้มค่าต่อการลงทุน อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงค่ะ ซึ่งก็เคยมีธุรกิจเนี่ยติดต่อเพชรมาเหมือนกัน เราก็ต้องดูตามความสมควร แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการที่แบบไม่ไม่มีการมีคนไปขอนะคะ นอกจากเขาเนี่ยเชิญมา ซึ่งเจ้าของโพสต์ที่ลงเนี่ยก็อาจจะต้องระบุนิดนึงนะคะว่าดาราผู้หญิงหรือผู้ชายให้มันแคบลง ไม่อย่างนั้นเนี่ยดาราทั้งวงการที่ชอบไปเที่ยวภูเก็ตแล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวที่ดีเนี่ยก็อาจจะโดนเป็นขี้ปากโดนเมาส์ไม่ดีแบบนี้ก็ได้ขอบคุณค่ะเธอเองก็ออกมาชี้แจงนะคะว่าเธอเองเนี่ยไม่เคยทำพฤติกรรมแบบนั้นอย่างที่คนอื่นเนี่ยเขาบอกกันค่ะเรียกว่างานนี้เนี่ยเธอก็ไม่ค่อยโอเคนะคะก็อยากให้ทางเจ้าของเรือเนี่ยระบุสักนิดนึงเพราะว่าดาราคำว่าดาราเนี่ยมันเยอะมากๆแล้วมันก็กว้างมากๆนะคะและนี่ก็คือข่าวไว Thainews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม